สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับในคลิปวันนี้ผมก็จะมาแนะนำบวกกับอัปเดตโปรอินเทอร์เน็ตฟรีของเครือข่าย AIS ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครนะครับสามารถรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็แนะนำให้ดูจนจบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนรับเน็ตฟรีในแอปตัวนี้ด้วยนะครับผมที่มีชื่อว่า My AIS นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูอินเทอร์เน็ตตัวแรกกันนะครับ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกรหัสนะครับผมให้กับทุกคนตรงนี้ใครสนใจตัวไหนสามารถกดรับสิทธิ์ตามนั้นได้เลยนะครับคลิปนี้มีทั้งหมด5ตัวนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะมีตัวที่ใช้ point หรือไม่ใช้ point นั่นเองนะครับแนะนำให้กดสมัครให้ครบเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับผมกดดอกจัน550ดอกจัน317สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมเน็ตนะครับให้มาอยู่ที่1กิกความเร็วสูงสุดอยู่ที่4 Mbps นะครับใช้งานได้อยู่ที่1วันหรือว่า24ชั่วโมงนะครับใครสนใจตัวนี้กดได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันบ้างนะครับสำหรับตัวที่2กดดอกจัน550ดอกจัน313สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ต300 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่1วันเหมือนกันนะครับหรือว่า24ชั่วโมงนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูตัวที่3กันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่3นะครับทุกคนก็กดดอกจัน550ดอกจัน3350สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุด384 KB เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเล่นได้ทุกแอปนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมทำได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับใช้งานได้นะครับผมอยู่ที่1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่4กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่4นะครับทุกคนก็กดดอกจัน550ดอกจัน3404สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ต5กิก เต็มสปีดนะครับผมใช้งานได้อยู่ที่7วันนะครับหรือว่า1อาทิตย์ตัวนี้โคตรคุ้มนะครับผมใครที่สนใจนะครับกดสมัครกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับทุกคน สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมก็กดดอกจัน388ดอกจัน1สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตฟรีอยู่ที่20กิกนะครับผมสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับผมหรือว่าผู้ที่ซื้อซิมใหม่นั่นเองนะครับลองกดสมัครกันดูนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนั่นเองนะครับได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับอินเทอร์เน็ตในแอปกันบ้างนะครับทุกคน สำหรับวิธีการรับอินเทอร์เน็ตในแอปเราก็ต้องมีแอปก่อนนั่นเองนะครับมีชื่อว่า My AIS สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับมากดตรงนี้นะครับทุกคนคำว่า Pack AIS นะครับผมเห็นไหมครับทุกคนสามารถมารับได้เลยเน็ตฟรีเต็มสปีด 100 MB ตรงนี้นะครับผมสามารถมารับได้ทุกซิมทุกเบอร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซิมเติมเงินหรือว่าซิมรายเดือนนะครับเห็นไหมครับเน็ตไม่จำกัด มีเยอะแยะมากมายมีหลายโปรนะครับผมแนะนำให้ดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็มาแลกรับอินเทอร์เน็ตตรงนี้เอาได้นะครับเพราะว่ามันใช้งานได้แน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนใหม่นั่นเองนะครับ